บักนาวต้นนี้แม่บ้านเพิ่นปลูกใส่กระถางครับพี่น้องที่แรก เอาไปมาหากกะทะลุ ลงดินครับ ที่นี่กะ เอ็นไปทับคอกหมาละพี่น้อง เอ็นไปทับคอก หมา บักเฟตโตนะครับ ว่าสิหาแนวค้ำว่าท่านได้ค้ำอยู่เพราะหยังวะติ เพราะว่า มันมี เพิงครับ มันมีว่ามันเพิงดอกมิมพี่น้องมันมีมิม มาเฮ็ดห้างอยู่นี่ ไปยกขึ้นมันก็ทื่นหัวเจ้าของเท่านั้นแล้ว <laughs> เป็นบ้ามาเฮ็ด ห้างอยู่ต้นบักนาวครับพี่น้อง เขาอยากมาอยู่น้ำก็ให้เขาอยู่นั่นล่ะ อยู่นี่มันแม่นห้างนกบัดที่นี่ ห้างนก ห้างนก ที่แรกว่าเป็น ไข่นก นกคือสิไข่ออกเป็นบักนาวบัดใดมันเห็ดหุ่ม ไว้บักนาวพี่น้อง พี่น้องครับคลิปนี้ สิพาพี่น้องย้อนไปเบิง แมวหน่อยนะครับแมวหน่อยของอาจารย์คมนี่ล่ะ ลูกอีนาง ถุงเงินครับ เป็นแมวผูแมวเถิก มันหายออกไปจากบ้านแล้ว สองสามเดือนแล้วบ่มีวีแววสิกลับขึ้นมาครับจักว่าตายหรือยังก็บ่รู้ คิดฮอดมันก็เลยเสียเอาคลิป เก่า มาลงให้พี่น้องเบิ่งจากน้อยนะครับ เฮาเลี้ยงหยังมันก็ฮักกันนั่นแหละพี่น้องครับ ขับมันบ่ตายก็ดีไปมันบ่มากก็เลยย่านแต่มันตายครับแต่ว่ามัน น่าสิบ่ทันได้ตายดอกแต่ว่าบ่เข้าบ้านสองสามเดือนแล้ว น้องขันเงินนอนแล้ว แม่มึงไปหาลองอยู่แล้ว นอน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 ถ่ายแม่มึงเดี๋ยวแม่งกลับมา อืมเร็ว นอนเร็ว นอนนอนนอนหนูนอนแล้ว นอนนอนฮะ นอนนอนนอนแล้ว เร็ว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  นอน มันนอนถ่าแม่มันพี่น้อง แม่นไปลองทางไหนบุ เดี๋ยวแม่นก็มา เดี๋ยวแม่หนูก็มานะ นอนเร็ว นอนนอน ออกไปข้างนอกโตขาบคอมดิ <laughs> แมวหน่อยพี่น้อง แมวน้อย นั่นนั่นนั่นแล้วนั่นแล้วเออ กัดคอกัดทำไมล่ะ จะหากัดมือคนนะอินโน มึงไม่นอนก็ไม่ต้องนอนหรอก นอน บอกให้นอนแน่ มาจับมือจับมือ อืมอืม จับมือนะจับมืออ่าอ่า อ่า แล้ว นี่เห็นไหมยุงเนี่ย มันจะคาบคอมึงนั่นเนี่ยยุงมาไงเนี่ย นอนถ่าแม่มัน แม่ว่ามาไงหรอก เร็ว <laughs> นี่แม่ปูผ่าให้นอนนี่แม่นี่แม่ย่านหนาวไหมดู นอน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 เออ นอนพอแล้ว นอนไหมล่ะ ว่าหามันนอนแล้วพี่น้องครับแต่ว่า ยามมันหนาวก็เลยเอาผ้ามาปูให้มัน <laughs> พอนอนไปแล้วไปอาบน้ำแล้วไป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 แล้วอืม